ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนบ้านอรุโณทัย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสามค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ วิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง บทที่หนึ่ง เรื่องจำนวนนับ หนึ่งถึงสิบ และศูนย์ จัดทำโดยคุณครูพรพิมลวังท่า และคุณครูเองคุณครูฝันชุติมาสว่างแสงค่ะ นักเรียนจะได้รับแบบฝึกหัดไปแล้วนะคะ เดี๋ยวนักเรียนหยิบแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์ขึ้นมาทำพร้อมๆกันเลย บทที่หนึ่งที่เราจะมาเริ่มเรียนกันในวันนี้คือเรื่องที่หนึ่ง เรื่องจำนวนนับ หนึ่งถึงสิบ และศูนย์ พบใบงานหน้าตาแบบนี้หรือยังคะ นักเรียนมีแบบฝึกหัดในมือแล้วนะลูกนะ อ่ะ มาเริ่มกันเลย ทีนี้ลูกจะต้องทำอะไรบ้าง หนูดูนะคะ คัดลายมือให้เป็นระเบียบเรียบร้อย และระบายสีให้สวยงามนะลูกนะ แต่จะคัดยังไงนั้น ปิดเทอมกันไปนาน หนูๆอาจจะลืมกันไปแล้ว เดี๋ยวคุณครูจะช่วยทบทวนให้นะลูกนะ มาเลยค่ะกับจำนวนที่หนึ่ง ศูนย์ การเขียนตัวเลขศูนย์ทั้งตัวเลขในแบบไทย และตัวเลขในแบบฮินดูอาราบิก สออูนอศูนย์ ศูนย์เขียนอย่างไรไปดูกัน ตัวเลขไทย ศูนย์จะต้องเริ่มต้นจากตรงไหน เห็นไหมคะ จะต้องเขียนอย่างไร ดูกันเลย ต่อไปมาลองดูการเขียนตัวเลขศูนย์แบบฮินดูอาราบิกกัน สังเกตนะคะ ศูนย์ตัวเลขไทยจะเป็นวงกลม และศูนย์ตัวเลขที่เป็นฮินดูอาราบิกเนี่ยจะเป็นวงรีนะลูกเนาะ ต่อไปมาต่อกันที่หนึ่งค่ะ หนึ่งคือจำนวนที่มีเพียงหนึ่งชิ้นหรือชิ้นเดียวเท่านั้น หอนออึงอหนึ่งไม้เอกหนึ่ง ตัวเลขหนึ่งเขียนอย่างไรไปดูกันค่ะ อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะลูกนะ ตัวเลขหนึ่งอ่าเห็นไหมคุณครูเลย อย่าให้คุณครูเลยเด็ดขาดนะลูกนะ มาดูการเขียนตัวเลขหนึ่งแบบไทยค่ะ ลากเส้นตามเลยนะลูกนะ และการเขียนตัวเลขหนึ่งแบบฮินดูอาราบิกค่ะ หนูดูในคลิปวิดีโอแล้วก็ทำในใบงานของหนูตามคุณครูไปเลยนะคะ เรามาดูกันต่อที่จำนวนเลขสองนะคะ สองตัวเลขไทยและสองตัวเลขฮินดูอาราบิกเขียนแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวหนูไปดูนะลูกนะ แต่ก่อนอื่นเรามาสะกดคำว่าสองก่อน สองสะกดว่า สอ องอ สอง พูดตามคุณครูสิคะ สอง เขียนอย่างไรไปดูกัน การเขียนตัวเลขสองนะคะ มาดูกันเร็ว เตรียมดินสอมาเลยนะลูก อ่า ลากเส้นตามเลยค่ะ ง่ายไหมคะเด็กๆหนูๆทำได้แน่นอนไปต่อกันเลยที่เลขสามนะคะ สาม สามอ่านยังไงลูก อ่านตามคุณครูนะคะ สอ อามอ สาม เขียนอย่างไรไปดูกัน ตัวเลขไทย เขียนง่าย เลขสามเขียนง่ายนะลูกนะ ลองฝึกเขียนกันดู ต่อไปมาดูการเขียนตัวเลขสามแบบฮินดูอาราบิกกันนับหนึ่ง นับสอง นับสามแล้ว เลขต่อไปเลขอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เลขสี่มาแล้ว มาสะกดกันก่อน สอ อี สีไม้เอก สี่ อ่า พูดตามคุณครูสิคะ สี่ แล้วมาลองเขียนกันดูค่ะลากเส้นตามเลยนะลูกนะ สังเกตเลขสี่ดีๆ เพราะเลขต่อไปเราจะเรียนเลขห้ากันนะคะ สังเกตดีๆว่าสี่เขียนอย่างไร และมาถึงเลขที่รอคอย เลขห้าค่ะ รูปร่างเหมือนเลขสี่หรือเปล่าเอ่ย แต่วิธีการเขียนไม่เหมือนกัน แต่ก่อนที่จะไปเขียนเรามาอ่านกันก่อน หออาหาไม้โท ห้า เก่งมากลูก พูดตามคุณครูนะคะ ห้า เลขห้าเขียนอย่างไรไปดูกัน แตกต่างจากเลขสี่นะลูกนะ ตวัดม้วน อย่าลืมนะคะ เลขห้าจะต้องมีการตวัดม้วนด้วย และการเขียนตัวเลขห้าง่ายๆ สไตล์ฮินดูอาราบิก หรือการเขียนตัวเลขแบบฮินดูอาราบิก นักเรียนเขียนได้อยู่แล้วต่อไปมาต่อกันเลยที่จำนวนสิ่งของหกอย่าง เลขหกเขียนอย่างไร ก่อนที่จะไปดูเหมือนเดิมค่ะ เรามาสะกดคำกันก่อน หอโอกอหก หก อ่านว่าหก อ่ะ เขียนยังไง มาดูกัน เริ่มกันที่การเขียนตัวเลขหกแบบไทยก่อนนะคะ ลากเส้นตามคลิปวิดีโอเลยลูกง่ายมาก เก่งมาก ต่อไปเลขเจ็ดค่ะ ตัวเลขเจ็ดนะคะ มาสะกดคำกันก่อน จอเอดอเจ็ดพูดตามคุณครูค่ะ เจ็ด เจ็ดเขียนอย่างไรไปดูกัน เห็นไหมคะ ง่ายมาก นักเรียนขาจบไปแล้วเลขต่อไป เลขแปดค่ะ โอ้โห เห็นปุ๊บจำได้ปั๊บเลยใช่ไหมลูก ก่อนที่จะไปเขียนมาสะกดกันก่อนค่ะ ปอ แอ ดอ แปด พูดตามคุณครูนะคะ แปด แล้วมาเขียนตัวเลขกันดีกว่าค่ะ การเขียนตัวเลขแปดแบบตัวเลขไทยนะคะ ลากเส้นตามคลิปวิดีโอเลยนะลูกนะ และการเขียนตัวเลขแปดแบบฮินดูอาราบิกค่ะ ง่ายใช่ไหม นักเรียนทำได้อยู่แล้วลูก จบกันไปแล้วที่เลขแปดนะคะ ต่อไปมาต่อกันที่เลขเก้าค่ะ เลขเก้าเขียนง่ายๆ ตัวเลขไทยนะคะ นักเรียนจะต้องใช้ความประณีตนิดนึงนะลูกเนาะ เพราะมันจะต้องตวัดนะคะ ให้สวยงาม แต่ก่อนที่เราจะไปเขียนกันแล้วนั้น เราจะต้องมาอ่านสะกดคำก่อนเหมือนทุกครั้งที่เราเรียนกันมา กอ เอา เกา ไม้โท เก้า พูดตามคุณครูนะคะ เก้า แล้วเก้าเขียนอย่างไร มาดูกัน มือจับดินสอพร้อมเขาเลยนะลูกนะ เก่งมากค่ะ และตัวเลขเก้าแบบฮินดูอาราบิกนะลูกนะ เยี่ยมยอด และต่อไปไปกันที่จำนวนสุดท้ายเลยลูก คือเลขสิบนั่นเองค่ะ สออีบอสิบ เลขสิบเขียนง่ายๆ แค่ลูกนำเลขศูนย์กับเลขหนึ่งมาเติม เท่านั้นเอง ลูกก็จะได้จำนวนที่เป็นเลขสิบค่ะ อ่ะ พอเรียนเสร็จแล้ว ก็มาถึงแบบฝึกหัดที่เราจะมาเริ่มทำกันเลย แบบฝึกหัดแผ่นแรก หรือใบงานใบแรก โยงเส้นจับคู่กับจำนวน เรามานับไอศกรีมกันดีกว่าค่ะ ว่าไอศกรีมทั้งหมดมีจำนวนเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีเจ็ดใช่ไหมคะ หนูมองดูอีกฟากหนึ่งค่ะ มีจำนวนที่เขียนเลขเจ็ดเป็นเลขอาราบิกหรือเปล่า หรือเขาเขียนเลขเจ็ดเป็นตัวอักษร ถ้าลูกเจอแล้ว โยงเส้นเลยค่ะ เก่งมาก แบบฝึกหัดนี้นะคะ ทำง่ายๆด้วยตนเองได้เลย หนูลงมือทำได้เลยนะลูกนะ ต่อไป มาเจอกับแบบฝึกหัดแผ่นที่สอง การจับคู่เปรียบเทียบและเขียนคำว่าเท่ากันหรือไม่เท่ากัน นักเรียนขาจำนวนที่เท่ากันก็คือจำนวนที่มีเหมือนกันนะคะ หรือมีเท่ากันนั่นเอง เช่น ถ้าคุณครูมีน้ำหนึ่งขวด กับปากกาหนึ่งด้าม คุณครู นักเรียนคิดว่าคุณครูมีของสองสิ่งนี้เท่ากันไหมคะ เท่ากัน นักเรียนก็จะเขียนตอบว่าของสองสิ่งเนี้ยมันมีเท่ากัน แต่เราจะรู้ได้ยังไงว่าของแต่ละสิ่งมีเท่ากันหรือไม่ นักเรียนก็ใช้วิธีการลากเส้นจับคู่นะคะ มาดูกันค่ะ แตงโมคู่กับมังคุด ดูซิว่าจะเท่ากันหรือเปล่า คู่ที่หนึ่ง คู่ที่สอง คู่ที่สาม คู่ที่สี่ คู่ที่ห้า เมื่อจับคู่แล้วเท่ากันพอดี นักเรียนก็จะต้องมาเขียนในเส้นนี้นะคะว่า เท่ากันค่ะ แต่หากจำนวนในข้อไหนไม่เท่ากัน ลูกก็เขียนคำว่าไม่เท่ากันลงไปนะคะ ต่อไปใบงานอีกแผ่นหนึ่งนะคะ เปรียบเทียบจำนวนและเขียนคำว่าเท่ากับมากกว่าหรือน้อยกว่า นักเรียนขามาดูกันที่ข้อหนึ่ง หนูดูซิมีกระต่ายกี่ตัว เก่งมากคุณครูเขียนไว้ให้แล้วว่ามีสี่ตัว สังเกตได้ดีมากนะลูกนะ ต่อไปเรามานับตุ๊กตาหมีกันดีกว่าว่าตุ๊กตาหมีมีอยู่กี่ตัว หนึ่ง สอง และสาม อย่าลืมเขียนเลขสามลงไปนะลูกนะ และหลังจากที่ลูกเขียนเลขสามลงไปแล้ว ด้านหน้ามีเลขสี่ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเขียนว่าอย่างไรคะ เก่งมากค่ะ เราจะต้องเขียนว่ามากกว่า เพราะสี่มากกว่าสาม ง่ายๆนะลูกเนาะ คุณครูเชื่อว่าหนูๆทำได้อยู่แล้วนะคะ ต่อไปคราวนี้มันจะไม่เป็นจำนวนนับแล้ว แต่ว่ามันจะเป็นตัวเลขแล้ว ซึ่งจะง่ายมากกว่าเดิม ศูนย์กับสี่ อะไรมากกว่ากัน อะไรน้อยกว่ากัน ศูนย์ต้องน้อยกว่าสี่อยู่แล้วนะคะ เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ เรื่องการเรียงลำดับจำนวน หนึ่งถึงสิบ และศูนย์ หนูดูนะคะ มีการเรียงลำดับจำนวนตั้งแต่มากไปหาน้อย และน้อยไปหามาก แต่ว่าคุณครูไม่ได้จะให้หนูนับลอยๆ คุณครูมีเส้นจำนวนที่จะช่วยหนูอยู่นะลูกนะ คือจำนวนตั้งแต่ศูนย์ถึงสิบ น้อยไปหามาก นักเรียนก็เริ่มนับตั้งแต่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นับเพิ่มขึ้นไปนะคะ มาดูกันข้อที่หนึ่ง สอง หก สาม อะไรต้องมาก่อน อะไรต้องมาหลัง เมื่อเราเรียงมากไปหาน้อย หก มากกว่าสาม สาม มากกว่าสอง เราจึงเรียงไปเป็น หก สาม และสอง ต่อไปข้อที่เป็นข้างล่างนะคะ จะเป็นน้อยไปหามาก เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องเริ่มต้นจากจำนวนที่น้อยก่อน แล้วจึงเพิ่มขึ้นไปยังจำนวนที่มีมากขึ้นมากขึ้นนะคะ นักเรียนคะ เมื่อจบไปงานนี้แล้ว แปลว่าจบงานที่ได้รับมอบหมายของสัปดาห์นี้แล้วค่ะ เป็นยังไงคะ วิชาคณิตศาสตร์ ง่ายมากๆเลยนะลูกเนาะ ตั้งใจทำการบ้านนะคะ มีอะไรเพิ่มเติมนักเรียนสามารถค้นคว้าหาความรู้ได้ด้วยตนเอง หรือสามารถลองดูในใบงานต้นๆที่คุณครูได้มอบหมายไว้ รวมถึงนักเรียนคนไหนที่ยังไม่เข้าใจในเรื่องของจำนวน หนูสามารถมาเรียนย้อนหลังได้บ่อยๆเลยนะลูกนะ ขอบคุณวิดีโอจาก ห้องสื่อครูโอค่ะ ครูโอสื่อการเรียนการสอนออนไลน์ สำหรับวันนี้ครูฝันชุติมาสว่างแสง ลากันไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะ